เมื่อก่อนน้ำท่วมถึงสันสะพานแล้วแก ตอนนี้น้ำเริ่มลดลงจนใกล้จะกับปกติแล้วนะครับ จุดระหว่างสำโรงทาบห้วยทับทันนะครับสทรที่ 475 ถึง 478 นะครับ แต่ระหว่างสำโรงทาบถึงห้วยทับทันนะครับ ตอนนี้ น้ำเริ่มจะลดลงนะครับสองข้างทางนะครับ เริ่มจะลดลงไปทางที่ดีขึ้นมากขึ้นแล้วนะครับ หวังว่าจะไม่มีผลกระทบต่ออีกนะครับหวังว่าจะ เร็วๆนี้จะคลี่คลายลงนะครับ แต่ว่าด้วยสภาพทางที่ถูกน้ำกัดเซาะนะครับได้รับความเสียหายบ้างในบางจุดนะครับ รถต้องเบาทางจุดนี้อีกนะครับ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในระยะ 3 กิโลเมตรนะครับ แต่ตอนนี้เครื่องกั้นก็สามารถทำงานได้ตามปกติแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยสองข้างทางเต็มไปด้วยน้ำเลยนะครับ แต่ตอนนี้มีบางจุด หลายจุดก็เริ่มลดลงจนใกล้จะคืนสู่อิสรภาพเดิมแล้วนะครับ เมื่อช่วงเช้าผมมาขบวน 72 นะครับ ตอนนี้ผมถ่ายบนขบวน135 นะครับ เหลือสะพานอีกหนึ่งจุดอ๋อผ่านไปแล้วอ่ะโอเค ดูไม่ทัน ผ่านตอนไหนไม่รู้มีเปลี่ยนเพลงอยู่ <laughs> พอดีจังหวะรถมันอันนี้แล้วตอนนี้วิ่งเร็วขึ้นแล้ว แล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้ช่วงประมาณปลายเดือนจะมีรถบำรุงทางขนาดหนักนะครับ มาซ่อมทางในจุดนี้นะครับ ประมาณช่วงปลายเดือนนะครับได้รับความเสียหายจากน้ำกัดเซาะไปก่อนหน้านี้นะครับ ในบางจุดนะครับ ด้วยโครงสร้างทางและตรงจุดนี้ก็คือพื้นที่ต่ำนะครับช่วงตอนระหว่างสำโรงทาบห้วยทับทันจะมีสะพานถึง6จุดนะครับ เป็นทางที่เป็นทางน้ำผ่านด้วยนะครับ พื้นที่ราบลุ่มนะครับ ขอบคุณข้อมูลจาก แขวงศรีเกษนะครับแขวงทางศรีสะเกษแล้วก็แขวงทางที่สุรินทร์นะครับ พอดีผมตอนนี้ได้คุยกับส่วนตัวทาง ไลน์แล้วก็ทางโซเชียลช่องทางต่างด้วยนะครับ ช่วงห้วยทับทันสำโรงทาบตอนนี้ก็จะใช้เพลงแค่3เพลงเท่านั้นแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ต้องใช้4เพลงนะครับเพราะว่าจุดนี้เบาถึง20กิโล3กิโลเลยนะครับ20เมตรต่อชั่วโมง3กิโลครับตอนนี้เบา50แล้วนะครับ ก็ใช้เวลาในจุดนี้แค่ 2-3 นาทีเท่านั้นนะครับ ขณะนี้จะนำขบวนเข้าสู่สถานีห้วยทับทันนะครับ ออกจากเขตจังหวัดสุรินทร์แล้วจะเข้าสู่เขตสถานีห้วยทับทัน เข้าจอดห้วยทับทันครับ
สถานโปรดทราบครับที่นี่สถานีห้วยทับทั